สวัสดีค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมตัวทำละลายนะคะ ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ก็จะมีนะคะอ่านะคะทรายนะคะทรายนะคะ น้ำตาลนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวสารนะคะ เกลือนะคะ นะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ไม้นะคะ หรือช้อนนะคะ สำหรับคนนะคะ แล้วก็แก้วนะคะ แก้วนะคะ ที่มีลักษณะใสมองเห็นนะคะ ปากกาเคมีนะคะ เอาไว้ขีดนะคะ อ่า แล้วก็ถ้วยตวงนะคะ เป็นถ้วยหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถตวงเพื่อที่จะใส่ อ่า เอาน้ำใส่ในแก้วนะคะ ให้มีปริมาณเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทดลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตวงน้ำนะคะ ใส่ในแก้วทั้งสี่ใบเลยนะคะ เท่าๆกัน แล้วเราก็ใช้นะคะ ปากกาเคมีนะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้ ตรงระดับน้ำนะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ หรือนะคะ เราจะใช้นะคะ ยางนะคะ ก็ได้นะคะ อ่า นะคะ ก็จะเห็นนะคะ ถ้า ถ้าเราใช้ยางนะคะ ก็จะเห็น อ่า ชัดเจนเลยนะคะ เอาวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักนะคะ อ่า อันนี้ซาไอ้น้ำตาลนะคะ ขอโทษค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่ไปนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่คนนะคะ ทราย หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ เกลือนะคะ เกลือ หนึ่งช้อน อันนี้ที่เพิ่มมาก็คือข้าวสารนะคะ ก็หนึ่งช้อน แล้วเราก็ให้เด็กๆนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตนะคะ น้ำนะคะ ที่เราใส่ สิ่งของทั้งสี่อย่างนะคะ อ่าพอเราใส่เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ใช้คำถามกระตุ้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเรา เราจะอาจจะถามนำนะคะ ว่าพอเราใส่สิ่งของทั้งสี่อย่างลงในแก้วแล้ว เด็กๆคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็ตอบนะคะ เด็กอาจจะตอบว่า น้ำนะคะ น้ำนี่ มีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นสีของน้ำนะคะ ปริมาณของน้ำนะคะ ที่อาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะเท่าเดิม และเด็กๆมองเห็นอะไรอยู่ในแก้วบ้างเด็กๆอาจจะมองเห็นเม็ดน้ำตาลอาจจะยังอยู่นะคะ ยังไม่ละลาย ทรายนะคะ อาจจะยังมองเห็นอยู่นะคะ เกลือก็อาจจะยังมองเห็นอยู่ ข้าวสารก็เหมือนกัน เสร็จแล้วทีนี้พอ เราให้เขาสังเกตตอนที่เรายังไม่คนแล้วอ่ะเราก็ให้เขานะคะ คนนะคะ แล้วก็สังเกต สังเกตอีกนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราคน ไปแล้วนะคะ นะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาในการคนนานนิดนึงนะคะ บางอย่างอาจจะใช้ระยะเวลานะคะในการละลายนานนิดนึงเราก็ให้เด็กๆเขาได้ทำการทดลองทำการสังเกตนะคะ โดยให้โอกาส ให้เวลาเขาในการสังเกตนะคะอ่ะทีนี้ พอเราคนเสร็จแล้วเราก็ให้เด็กๆสังเกตอีกนะคะ น้ำตาลเป็นยังไงเมื่อเราคนแล้วเรายังมองเห็นเม็ดน้ำตาลไหมคุณครูก็ใช้คำถามนะคะ ในการกระตุ้นถามนะคะ แต่ว่าคุณครูต้องให้เวลาเขาในการคิดคำตอบ ให้เวลาเขาในการตอบด้วยนะคะ คุณครูอย่าถามแล้วก็พอเด็กๆไม่ตอบปุ๊บเราตอบแทนเลยอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ อ่า ระหว่างคนกับไม่คนเหมือนหรือต่างกันนะคะ เราก็ถามนำนะคะอ่าสิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นนะคะ สังเกตเห็นอะไรบ้างระหว่างคนกับไม่คนนะคะอ่าอย่างเช่น สมมุติเด็กๆอาจจะตอบว่า เกลือเนี่ย ไม่คนอ่าก็มีเม็ดนะคะ เม็ดนั้นเกลือเราสามารถมองเห็นได้ ถ้าเราคนนะคะ เกลือก็มองเห็นแต่ว่าอาจจะเห็น จำนวนน้อยลงนะคะ ปริมาณน้ำนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ให้เด็กๆเขาได้สังเกตนะคะ อ่าเราก็ให้เขาตอบคำถามนะคะ สังเกตนะคะ แล้วก็ให้เขาได้ทำการทดลองแล้วก็บันทึกผลที่เขาทำการทดลองว่า มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ อะไรที่ทำให้น้ำตาลละลาย อะไรที่ทำให้เกลือละลายนะคะ เอ๊ะแล้ว ดินทรายเนี่ยละลายไหมข้าวสารเนี่ยละลายไหมอ่าเราก็ถามนำนะคะให้เขาตอบนะคะ บางอย่างน้ำนะคะ ทำให้สิ่งของละลายได้นะคะบางอย่างอาจจะทำให้ละลาย แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลานานกว่ากันนะคะ ก็คือการ ละลายก็มีระยะเวลาไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เราก็ให้เด็กๆเขาได้สังเกตนะคะ สิ่งของที่เขาทำการทดลองนะคะ อาจจะให้เด็กๆเลือก วัสดุนะคะที่เขาสนใจก็ได้นะคะ นอกจากสี่อย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นโอวัลตินกาแฟก็ได้นะคะ มาทำการทดลองได้นะคะ นะคะ กิจกรรมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ